หกสิบเจ็ด
โอ้ยเก้าเก้าบ่
เลขที่ออก
ยังวะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า โอ้
หนึ่งศูนย์ห้า
ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยไอ้แพ้ก้อยโอ้ย
เจ็ดเก้า ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ยโอ้
รางวัลที่หนึ่ง
ย
งวดวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดอีหลี
เลขที่ออกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้าโดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปดและหนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์
เก้าอีหลีมา
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลข
เอาเอาไปบ่ติดเดี๋ยวเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม สวัสดีนะครับสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี ไผว่าบ่มีเก้าไผว่าบ่มีเก้า
นี่เก้าสองเก้าสองตัวอีกแล้ว
เออไผว่าเก้าอีเก้า
เออ
มีจักโตเก้านั่นน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ็ดเก้าพี่น้อง
เก้าเจ็ดตัวแรกพร้อม
เก้าเจ็ดเก้าบ่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าสองตัว
เก้าสองตัวอีก
อะไรมีบัวบ่ไหนบัวแดงพี่อ๋อยยืมบัวแดงหน่อย
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บักไหนบักไหนบักไหน
เออ
ไม่ต้องสิบห้างวดติดกูนี่
เออ
มึงว่าสิบห้างวดติด
ไอ้ดับเก้าไอ้ดับเก้า
ไอ้ดับเก้ากูมึงว่าอย่างเก้าไม่มีวะ
เก้าบ่มีว่ะเนี่ยเก้าบ่มีอ่ะ
เอาไปหอยคอได้สองตัวหุ่นบักไหนอีล่มเก้ากู
อุ้ยมือคนอะไรเนี่ย
มือสั่นมือสั่น วันไอ้บอกตอนหาตัวแน่นอนเอ็ดเก้าสิมา สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้าเฮ้ย โอ้ยคนหลายครับมือนี่
มันมีคนมาเม้นอยู่เมื่อกี้ที่ผมลบโพสต์มันอ่ะ
นะครับนะ เอาปิดฟิลเตอร์ไว้ ยอดฟิลเตอร์ไว้ครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสาบายดิ
เปิดเพลงอยู่
บรรยากาศโคตรพี่น้องโคตรหลายครับมือนี้ครับ เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งดูรางวัลที่หนึ่งนะ
โบโบแดงเก้าวันจ้า
นะครับฝั่งนอกฝั่งในเต็มเลยครับ
อาจารย์น็อตบอกว่าจะพาวิ่งนะครับเมื่อคืนนี้ใครจำได้
เออเราดิรอเสือแรงนะ
เอาแเออ
เอา
เอาได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เอา
เมง YouTube กูเบิ่งพันกว่าคน
ของกูสองพันหรอ
บอก อ่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับ
นะครับทุกคน ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เก้าสองตัวอีกแล้วนะน้อง เออเก้าสองตัวอีกแล้วครับ เพื่อนมีสำนักอื่นไลฟ์สดบ้างเก้าไม่มีมึงมาเบิ่ง
เน้นเก้าสองบักคักเลขจ้านะครับ รอฟันรอฟันนะครับ ภาษาไทยคำว่านี้บอกแล้วว่ามั่นใจนะครับ
เอาป้อนป้อนป้อนพี่น้อง
ก้อนแม่ก้อนแม่มากก้อนก้อนมูล
โอ้ยโบกกับพายุกับน้องกับลอย
วิ่งเก้ารอบผมจำได้ตอนนั้นวิ่งคักๆนะครับตายอ่ะ
ผมพูดต่อหน้าอาจารย์บอลเลย
ใครเห็นคลิปนี้อยู่ไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ไอ้บอกว่าไหน หนึ่งมาเร็วเจ็ดเก้าไปบน
แมน
เม็ดเดียวเลยไอ้บอกว่าสองเจ็ดเก้ามันออกเก้าเจ็ดเก้าเก้าสองตัว โอ้ได้ครับได้ครับผม
อาจารย์ไทยรูปนะครับ
ได้รับกล้องดิ
ครับ เอฟ ซี ตัวเล็กนะครับ ไอ้กุ้ง ฉันบอกก่อนสื่อพี่ครับเนาะ
เออแม่น
เก้าเก้าเจ็ดไหม
แม่นแม่นเออ
เออตีจะนั่งใกล้คุณเนี่ย
เออ โอ้ แม่น
ครับ
เบิ่งได้ไอ้ว่าบนมันจะออกเก้าเก้าเจ็ด
ยอดเลย เออ
วันนี้ก่อนเสือเลยเพื่อนดิ
เดี๋ยวไอ้ไป
เออ
ไปต่อยาวๆ พี่น้องคนหลายบักครับเด้อพี่น้อง
ของบอลเล่นเหนียวของบอลมาใส่ของเกิดเลยของ
พี่น้องคนหลายบักครับครับพี่น้อง
อันนี้ว่านี่นี่นะของเกิด
พูดครับบรรยากาศครับบรรยากาศก่อนครับ
สาธุจ้า
ระดับประเทศพี่น้องเอ้ยคนหลายพร้อม
ดังว่าดาวผู้โตนะครับดังว่าดาวผู้โตนะครับงวดนี้ครับ
พี่อ๋อเรากี่รอบนะเก้ารอบเอ้ย บอกแล้วถ้าผมป่วยนะมันต้องมา โอ้ยครับ
ไม่ถูกแต่คนไม่ซื้อนะครับงวดนี้
ผมพูดอาจารย์บอลในไลฟ์เลยว่าเจ็ดเก้ามาบน
ครับ
บอก ถ้าหนึ่งเก้าเจ็ดจะสวยแต่ว่า เพราะว่ายังไงเก้ามาสองตัว ไม่ได้เลย เอาไว้ไม่ไม่ไม่ เอาไม่มาไม่มาไม่ใส่ ตั้งกล้องไหนเนี่ยเกิดครับ ไม่เลยไม่เลย วิ่งแปดนะครับเนาะอ่า
ว้าวมาแล้วมาแล้ว
เออ
สมมติว่าแปดเก้าอีกว่าที่นี่
อ่ะเดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์แต่ว่าน่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเนาะขอให้มีแปดแต่ว่าเดี๋ยวรอยืนยันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งวันนี้ขอไปทวนเลขก่อนนะมันออกเก้า เก้าเจ็ดเก้านะครับเก้าเจ็ดเก้าล่างอะไรนะหกหนึ่ง
โอ้เกือบบนล่างเลย
อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยแค่วิ่งแปดก่อนนะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปดนะครับเนาะห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ต้องลีลานะครับเนาะเมื่อคืนมีเจ้ามือใหญ่ส่งส่งคลิปมาบอกว่าเขาจะล้มเก้าอาจารย์น็อตไม่มีเก้าแน่นอนกับบางสำนักไลฟ์สดด่าเลยว่าบอมีเก้าแน่นอนมีเก้าไม่เหยียบนามันเดี๋ยวสิไปเหยียบเด้อบัตร นะครับเก้าเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวนะมีสองตัวพี่น้องงวดก้อนกับสองตัวก้อนอะไรนี่กับสองวันกี้ว่าว่าอาจารย์บอลก็เรียกบอกว่าบอลหนึ่งอ่ะร่องรางแล้วเจ็ดเก้าจะไปบนเด้อน้องเด้อแต่ว่าขอไอ้คู่หลังผมบอกซะนี่ถ้าไปคู่หน้าอีกนี่โอ้ได้เงินเหมือนเดิมนะครับอ่า โอ้นะครับมีเก้าหมดเลย ครับเก้าสองเปอร์เซ็นต์ก็พี่แอนะครับได้ข่าวว่าวิ่งเยอะนะครับ เออสามแสนนะผมยังเอาคลิปผมไปลงเพจอยู่เลยนะครับเนาะ โอ้ยโอ้ถือลอตเตอรี่โอ้โหนี่มีคนเอียงถือว่า ถือว่าไหน เก้าหมื่นว้าวเก้าหมื่นโชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้ บอล
มาสองงวดติดแล้ว
บอลเลย
สองงวดติดแล้ว
เล่าเล่นเป็น เมื่อก้อนหนึ่งหาหมื่นเสีย นี่แหละคนที่เห็นไอ้โป๊เก้าหมื่น เราเราเราโชว์ไม่ได้เป็นข้างใน
สองงวดติดนะครับงวด
โอ้โห
เนาะมันช่วยครับนี่
แลนซอยกันได้มึง
โอ้ผิด
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ตัวที่ให้ดูผิดตัว
สัมภาษณ์หน่อย
สามตัวตรงเก้าหมื่น
อ่า
เป็นแสน
เนี่ยคน นะครับ พี่ทักพี่ทัก ทุกคนพี่ทักแกงวดก่อนแกสามตัวตรงห้าสี่สี่ห้าหมื่นเราเห็นไอ้ปูนี่ครับแม่นเหมือนหรือไม่แป้นไม่ติดไฟมานี่นะพี่โอเล่ส่งไฟมาครับพี่ทักว่านี่เราถือเก้าหมื่นเป็นบุญของเราปูให้เห็นไปไผ่ไผ่ทัดท่าจังไหนอีหลี แสนกับอีกเก้าพันวายุขึ้นหนึ่งหอมมาเลยท้ายคลิป โอ้ ไม่พี่หรอ บอกแล้วว่าไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
ผมถูกแต่ขาดทุน
ขาดทุนเหรอผมยังไม่รู้ว่าผมถูกไหมนะครับผมไม่สนใจว่าถูกไม่ถูกว่าจะลูกศิษย์ถือกนะมือนี่นะครับเนาะ เนี่ยเฮ็ดให้ปูอยู่ตลอดไฟกระติดให้ได้เก้าหมื่นได้แสนบวกอีกนะครับเนาะมาเพียได้ยินไปเนาะคุณนายน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วสิเวลาออกซะวะ
ไปแล้วมาแล้ว
ล้านกว่าเพียล้านกว่าโอ้ เพียล้านกว่าครับทุกคนโอ้ยหันกล้องไปก่อน
ล้านกว่านะครับ
อ่าพี่แอนะครับ FC เมืองพลนะครับล้านกว่าครับพี่น้องแล้วพี่แอพูดก่อนเลยว่าวันนี้เล่นหนัก วิ่งก็สามแสนแล้วนะครับเนาะ FC เมืองพลนะครับแล้วก็พี่ทักษ์ครับพี่ทักษ์งวดก่อนถูกสามตัวห้าหมื่นสี่งวดนี้ได้หลักแสนครับถูกสามตัวตรงแล้วก็อีกอ่าสี่พันห้าสองครั้งก็เลยเป็นแสนกว่าบาทนะครับนี่แหละสมแล้วที่ทำให้ปู่นะครับปู่ให้คนที่ศรัทธาครับพี่น้องเพราะว่านี่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเนาะเนี่ยแหละวันนี้แล้วก็คนลุ้นเยอะ
ต้องศรัทธาจริงๆครับศรัทธาจริงๆครับ
เป็นได้ยังไงเอาสองงวดติดแล้วอาจารย์ไม่ได้ให้ได้เจ็ดเก้าสองแล้วเฮ้ยเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่เราไปซื้อได้ยังไง เราเอาเก้าสองตัวไปซื้อเห็นไหม
เก้าเก้ามาอีกแล้วนะ
แต่วันนี้งวดนี้อัพแม่งวดก่อนซื้อห้าสิบบาทงวดนี้ซื้อร้อยหนึ่ง นะครับเนาะโอ้ยเล่นหกกลับความเด้อพี่น้องเอ้ยเล่นสามกลับมันเลขหาม ก็จะโทษสอบรวบนะครับ เป็นไหนบาทที่นี่เฮ้าเลยขาดทุนขาดทุน <laughs> ไม่เป็นไรอาจารย์น็อตตี้ไม่รู้เลยว่าถูกหรือผิดนะครับผมอาจจะถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้เก้าเจ็ดผมมีประมาณแปดสิบใบ นะครับเราต้องดูว่าผมมีเก้าเจ็ดเก้าไหมเออเออผมมีกับว่าเป็นหยังครับพี่น้อง แต่เมื่อยแห้งแห้งอยู่นี่ โอ้ใส่โบเก้ามือเด้อบาทที่เนี่ย อันนี้สามตัวท้ายก็มาแล้วครับ
โบนะครับขอบคุณโบ
โอ้จบนะพี่น้องครับแล้วก็ ขอหันกล้องกลับมาก่อน
ก่อนดิไปทักไปทัก
ตั้งมา
ไปทัก
ผมบอกว่ายังไหนหัวบอเมื่อกี้ผมลงวนมาผมสิแก้เสือแลนเมื่อเงี้ยนมาดิโอ้ย
<laughs> รอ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 หาอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวจะแก่เนี่ยเมียสีดา นะครับนะโอ้ย
สอบเฮ่มาตั้งหลาย
ก็บอกปูว่าสี่คู่ให้ออกตัวใดก็ได้ได้ขยักได้เก้าสองกับเก้าหนึ่งแต่ว่าเก้าสองกับว่ายอมมาแต่ว่ามันยังเก้าหกกับเก้าเจ็ดก็อยู่ในชุดคือเก่านะครับก็ดีใจ เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งขันต้องกลับหัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งเลยนะครับเนาะเออ
ขอเก้าเจ็ดไม่ดีเลย
ไอ้บอกยังว่าก้อนเด็กออกอะนั่งเลยไอ้ไม่ได้ว่าเก้าสองนี่หรอ
เจ็ดเก้า
หืม
หกสิบเจ็ด
โอ้ย
เลขที่ออก
ยังวะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์ห้า เก้า
เจ็ดเก้า
เก้า
โอ้ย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 ไอ้ไก่ไก่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก้าเจ็ดอีหลี
เลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า
โอ้ย
โดยที่ รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปดและหนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์
เก้าอีหลีวะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลข
เอาเอาไปว่าติดเดียวเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม สวัสดีนะครับสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี
ไผว่าบ่มีเก้าไผว่าบ่มีเก้า
มีเก้าสองเก้าสองตัวอีกแล้ว
เออไผว่าเก้าอีเก้า
เออ
มีจะโตเก้าเลยน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ็ดเก้าพี่น้อง
เก้าเจ็ดตัวแรกพร้อม
เก้าเจ็ดเก้าบ่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าสองตัว
เก้าสองตัวอีก
อะไรมีบัวมาไหนบัวแดงพี่อ๋อยยืมบัวแดงหน่อย
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บักไหนบักไหนบักไหน
เออ
ไม่ต้องสิบห้างวดติดกูนี่
เออ เด้อเออรู้
เออ
มึงว่าสิบห้างวดติด
ไอ้ดับเก้าไอ้ดับเก้าน่ะ
ไอ้ดับเก้ากูมึงว่าอย่างเก้าไม่มีวะ
เออ เก้าบ่มีว่ะเนี่ยเก้าบ่มีอ่ะ
เอาไปหอยคอเลยสองตัวหุ่นบักไหนที่ล้มเก้ากู
อุ้ยมือคนหลายเนี่ย
มือสั่นมือสั่น บอล
ก็อีหลีไอ้
ไอ้บอลตอนหาตัวแน่น้องเอ็กเก้าสี่มา สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เลขที่ออก เก้าเจ็ดเก้าเฮ้ย โอ้ยคนหลายครับมือนี่
มันมีคนมาเม้นอยู่เมื่อกี้ที่ผมลบโพสต์มันอ่ะ
นะครับนะ เอาปิดฟิลเตอร์กัน ยอดฟิลเตอร์กันครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเราโทรศัพท์ไปดิ
เปิดเพลงอยู่
บรรยากาศเริ่มพี่น้องคนหลายครับมือนี้ครับ ในที่ร่มแล้วหน่อย ดูรางวัลที่หนึ่งแล้ว นะครับข้างนอกข้างในเต็มเลยครับ
เออเราดิรอเสือแรงนะ
เออ เอาได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เอา
นี่ YouTube กูเบิ่งพันกว่าคน
ของกูสองพันเหรอ
บอก อ่ะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับ
นะครับทุกคน ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เก้าสองตัวอีกแล้วนะน้อง เออเก้าสองตัวอีกแล้วครับ เพื่อนนี่สำนักอื่นไลฟ์สดว่าเก้าไม่มีมึงมาเบิ่ง
เน้นเก้าสองกับพักเลขจานนะครับ ตัวฟันรอบอลนะครับ ภาษาไทยคำว่านี้บอกแล้วว่ามั่นใจนะครับ
เอาป้อนป้อนป้อนพี่น้อง
ก้อนไหนก้อนไหนมากก้อนก้อนมูล
โอ้ยโบกกับพายุกับร่องกับรอย
วิ่งเก้ารอบผมจำได้บอลตอนที่คักๆนะครับตาย
อ่า
ผมพูดต่อหน้าอาจารย์บอลเลย
ใครเห็นคลิปนี้อยู่ไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ไอ้บอกว่าไหน
เออ
หนึ่งมาเร็วเจ็ดเก้าไปบน
แมน
เม็ดเดียวเลยไอ้บอกว่าสองเจ็ดเก้าไม่ออกเก้าเจ็ดเก้าเก้าสองตัว โอ้ได้ครับได้ครับผม
การถ่ายรูปนะครับเอนะครับ
ไอ้ละกล้องเนี่ย
เอฟ ซี ตัวเล็กนะครับ ไอ้กุ้ง ฉันบอกกวนสื่อพี่ครับเนาะ
เออแม่น
เก้าเก้าเจ็ดเลย
แม่นแม่นเออ
เออตีจะนั่งใกล้คุณน่ะ
เออ โอ้ แม่น
ครับ
แต่เบิ่งได้ไอ้ว่าบนมันจะออกเก้าเก้าเจ็ด
ยอดเลย เออ
บอลยังก่อนเสือเลยว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ไป
เออ
ไปต่อยาวๆ พี่น้องคนหลายบักครับเด้อพี่น้อง
ของบอลเล่นอยู่ของบอลหน่อยใช้ของเกิดเลยต้อง
พี่น้องคนหลาย
นี่ครับ
อันนี้ว่านี่นี่นะเกิด
บักครับครับพี่น้อง พูดครับบรรยากาศครับไปเบิ่งบรรยากาศก่อนครับ
สาธุจ้า
ระดับประเทศพี่น้องเอ้ยคนหลายพร้อม
ดังว่าดาวผู้โตนะครับดังว่าดาวผู้โตนะครับงวดนี้ครับ
พี่อ๋อเรากี่รอบนะเก้ารอบเอ้ย บอกแล้วถ้าผมป่วยนะมันต้องมา โอ้ยครับ
คนไม่ถูกกับคนไม่ซื้อนะครับงวดนี้
ผมพูดอาจารย์บอลในไลฟ์เลยว่าเจ็ดเก้ามาบน
ครับเรา
บอก ถ้าหนึ่งเก้าเจ็ดจะสวยแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรเก้ามาสองตัว ไม่ได้เลย เอาไหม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  เอาไม่มาไม่มาไม่ใส่ ตั้งตั้งกล้องไหนเนี่ยเกิดครับ ไม่เลยไม่เลย หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับตอนนี้เราเดาๆว่าน่าจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดนะครับเนาะน่าจะเดาไปสักตัวก่อนนะคิดว่าเม็ดเดียวน่าจะแปดเก้าครับ
อ่ะฟังนะครับแจกต่อแล้วนะครับ
ครับพรุ่งนี้ค่อยเอาชุดเต็มแต่พรุ่งอ่าชัวร์นะ
ชั่ว
อ่ะจับใส่เลขอาจารย์บอลแล้วนะครับเม็ดเดียวก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับเนาะอ่า นะครับเนาะ โอ้เจ็บท้องพี่น้อง เจ็บท้องหลาย
ถ้ามาเหมือนงวดนี้นะครับ
อันร้อยยังดอกพอดอกเก้าสองผมรวยกว่านี้
งวดต่อไปก็
เก้าสองมีสองร้อยใบบุญฟู
บอลจับ
เก้าหนึ่งลางก็มีตั้งสองร้อยคือกัน
อาจารย์น็อตอาจารย์น็อตได้เก้างวดต่อ
มาดึงเอาว่างใดนี่
อาจารย์น็อตได้แปดนะครับงวดต่อไปบอลได้เก้านะครับงวดหน้าฟัน
หกหนึ่งมานี่แหม่ แต่ว่าเมื่อคืนไลฟ์สดอยู่เจ้ามืออยู่กรุงเทพโทรมาว่าเขาสร้างล่มอาจารย์น็อตบ่มีเก่าแน่นอนนะครับเอออยากหัวได้บาทเนี่ย โอ้เจ็บท้องไว้นี่ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เบิกรถถังนะเบิกรถถังนะ ลอตเตอรี่นะครับตั้งแต่ พรุ่งนี้น่ะได้เป็นคนโบกรถแน่นอนบัตรที่นี่ น่าจะเอาว่าอยู่ละคนมาเนี่ย
โอ้
ว่าเจ็บท้องได้มือนี่
อยู่น้ำกันทุกมือคือว่าสกิปนะวะ
เฮ้ย
คุยได้เลย
ก็อยากว่าน้ำคนรวยเลย
ใครอยู่ห่างว่าถึงนั่นหรอก
ล่าออกซะนะ เออ สองงวดหนึ่งเงินสองแสนเป็นออกอยู่เด้อ
งวดหนาสองแสนคืน
แห่บอกครับเออเขาตรงนี้แห่ตัวนี้
เออว่ะโดนแฮ
เอากองเงา อ๋อ ไอ้แห่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดมืออีกเดือนหนึ่งแล้วครับแล้วอยากได้ตรงกับบ้านไหน
แฮกองยาวอีก
บอก ตรงเสาร์อาทิตย์ว่าสั่นหรือจังไหน
โอ้ดีใจมากเลยนะครับพี่ๆดีใจกับพี่ๆทุกท่านนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันประชุมกันก่อนนะครับแล้วจะไม่แห่น้ำกันนะครับเนาะเลขตัวนี้ยังหลายซี่คู่หามตัดออกเขาหลุดเอารถนะครับเช่นว่านานี่แปดเนี่ยเขากับไล่เลยแปดแต่ว่ากันแน่ๆก็ขึ้นว่าแปดเก้านะครับแปดเก้าแปดหกมูนี่เขาเพื่อไว้ก่อน โอ้ยกำลังขี่เก็บทองไปไหนเวลาเลขเขาเจ็บทองอีกแล้ว กอาจารย์ป่วยตั้งแต่ปีใหม่เท่าเลยนี่ครับเมื่อคืนนี่ความดันเฮ้ยเฮ้ยจำความดันผมได้ไหมหนึ่งสี่เก้าทับเจ็ดเก้าไงเก้าเจ็ดไงเฮ้ย
เจ็ดสิบเก้า
ผมโพสต์ลงเฟซด้วยนะครับ ผมโพสต์ลงเฟซด้วยผมเปิด ผมโพสต์ลงเฟซด้วย ครับเอาแล้วเดี๋ยวจะว่ากี่ตัว โอ้ยเน็ตกากาครับพี่น้อง ตัวจับกะค่ะ คนมาสองมือนี่ไงอ่ะวันก่อนผมโพสต์ว่าอะไร โอ้ยนี่
อ่ะ
ความดัน
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับอ่า กดถูกใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อใครที่ดูอยู่กดถูกใจ YouTube ให้ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสนับสนุนแอดมินได้นะครับ
ไม่ไม่มันเป็นฟิล์มกันเสือเราต้องอ่านทีละคน
สนับสนุนช่องแอดมินได้นะพี่ๆครับ
เดี๋ยวผมแคปรูปนี้ส่งลงกลุ่มให้นะครับผมโพสต์เฟซเมื่อวานนี่ว่าตอนแรกว่าจะพักร่างกายแย่ความดันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ดเลยทีเดียวนะแต่ลูกศิษย์มาเยอะกำลังจะฝืนลงไปรับ อันประกาศเด้อครับเด้อคนเบิ่งสองหมื่นเมื่อคืนนี้สำนักต่างๆนะครับผมประกาศซื้อไปเลยบอกว่าจะเก้าอาจารย์น็อตบ่มาแน่นอนขันมาให้เหยียบปากเดี๋ยวไปเหยียบเด้อขอโทษเด้อเจ้าบอกให้เหยียบเนาะเก้ามาสองตัวเด้อพี่น้องนะครับถ้าจะให้หวยจริงๆอ่ะสำนักอื่นๆไม่ต้องมาแข่งกันครับเราทำเพื่อลูกศิษย์ให้ไปอย่ามาขิงกันนะครับเนาะอันนี้มันระดับประเทศ <laughs> เออเนี่ย งวดนี้คุยได้พี่น้องเอองวดว่าเขาข่อยก็ว่ากล้าคุยกัน ฮะ
ฝากไปเหลืองนี่
งวดหน้านะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด เอาเอายกผิดแปดนะ ก็ แปดนะครับแปดแล้วก็น่าจะเน้นไปเราผมขอเลขอาจารย์บอลมาหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้ผมขอเจ็ดจากอาจารย์บอลผมก็เลยให้เจ็ดเก้ามาอาจารย์บอลบอกว่าเก้าผมก็เลยถามว่าชัวร์นะชัวร์ก็เลยเอาเป็นแปดเก้าเม็ดเดียวไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกพรุ่งนี้ดูก่อนว่าเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะแปดเก้านะงวดนี้ไปดูย้อนหลังได้ก่อนเลขจะออกบนเนี่ยผมบอกอาจารย์บอลว่าเจ็ดเก้ามาบนเนาะคือหมอนี่ไม่อยากได้เจ็ดเก้านะผมก็เลยเออ
เป็นเบาหวานอีกแล้ว
มือขึ้นกับไล่สดนะคนดูย้อนหลังนี่เป็นล้านนะครับเนาะเออ
โบแดงขายของ
เออแกล้งโบแดงข่อยเงียบแต่เนาะ
โบแดงน่าจะไม่พอนะครับต้องไปหาเพิ่มมันโบครบคนไหม
เออ
ของพี่แอ้ของพี่แอ้ได้ละ
โอ้เรียนเก้าหนึ่งหลายบ่เรียกรถบ่เก้าหนึ่ง โอ้ย
สะดุดจาก
นะครับไม่ต้องเสียใจเบื้องหน้าอาจารย์รวดอาจารย์กับเก้าหนึ่งกับเก้าสองหลายขึ้นกันเออ
เน็ตโมดีแม่
เออเก้าสองผมสองร้อยพี่หรอเฮ้ยหาเอ้ย ตากับว่าเป็นยัง ปูไห่อยู่นะครับเนาะก็ดีใจที่เลขเขาอยู่นะครับกลับมาสองตัว ผมดักเก้าเก้าไว้แล้วนะเห็นไหมเก้าก็ยังมาสองตัวนะครับดีแล้วแล้วปูเด้อก่อยฮักเจ้าไหล บักขามหวานแล้วกับโบแดงเก้ามือ โบแดงเก้าวันบักขามหวานจักบ่นอย่างแน่ถอดเสื้อแรงกับยังถอดย้ำก้นเมื่อผุดเดี๋ยว
บ่แม่นสิได้ไปเบิ่งหนังนำบอลบ่ที่นี่
ว่าเบิ้งเบิ้งไปกับเบิ้ง
เออแม่น แม่นบ่ให้เพิ่นนั่นติแต่เพิ่นถืออะ
บ่บนอันบอกไอ้น็อตว่าถ้าเลขไทยเขางวดนี้เจ็ดเก้าบอลสิจ้างหนังมาฉาย
อ๋อๆนั่นล่ะก็ก็มีคนคือกันเด้
โอ้เจ็บท้อง
ฮะ
มีคนอ่าเอาหนังมากัน
ถ้าบนหนัง
แม่น
แม่น
เพิ่นก็บนหนังคือกันเด้
แต่ว่าจำ
บอกไอ้น็อตขึ้นนี่
เออ
จำคลิปพี่อ๋อถ่ายพี่แอ้พี่แอ้บอกว่าวิ่งสามแสน
ไอ้น็อตแล้วว่าเดี๋ยวไอ้กูไปเบิ่งน้ำมาสั่น
เออ
ไอ้พวกดราม่าไปด่าแกเยอะเลยตอนนั้นผมก็ไปด่ากลับนะครับเป็นไดไปนี่น้ำดามันขึ้นก่อนเหมือนแรงเนี่ยเนี่ยเจื้อว่ะ
สะดุดค่ะอาจารย์เป็นกับเน็ตนะครับเป็นกับเน็ตนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยจะไม่เฮียน้ำกันนะครับเด้อถ้าว่างเด้อครับ
มาแห่นะครับได้แห่แน่นอนนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับมากครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับตอนนี้เราเดาๆว่าน่าจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดนะครับเนาะน่าจะเดาไปสักตัวก่อนนะคิดว่าเม็ดเดียวน่าจะแปดเก้าครับ
อ่ะฟังนะครับแจกต่อแล้วนะครับ
ครับพรุ่งนี้ค่อยเอาชุดเต็มแต่พรุ่งอ่าชัวร์นะ
ชัว
อ่ะจับใส่เลขอาจารย์บอลแล้วนะครับเม็ดเดียวก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับเนาะอ่า นะครับเนาะ โอ้เจ็บท้องพี่น้อง เจ็บท้องหลาย
ถ้ามาเหมือนงวดนี้นะครับ
อันร้อยยังดอกพอดอกเก้าสองผมรวยกว่านี้
งวดต่อไปก็
เก้าสองมีสองร้อยใบบุญปู
บอลจับ
เก้าหนึ่งลางก็มีตั้งสองร้อยคือกัน
อาจารย์น็อตได้เก้างวดต่อ
มาดึงเอาอันใดนี่
อาจารย์น็อตได้แปดนะครับงวดต่อไปบอลได้เก้านะครับงวดหน้าฟัน
หกหนึ่งมานี่แหม่ แต่ว่าเมื่อคืนไลฟ์สดอยู่เจ้ามืออยู่กรุงเทพโทรมาว่าเขาสร้างล่มอาจารย์น็อตบ่มีเก่าแน่นอนนะครับเอออยากหัวได้บาทเนี่ย
ลูกพี่ ลูกพี่ ผมหิว
โอ้เจ็บท้องไว้หนึ่ง
พี่ผมหิวเนื้อย่างเหรอพี่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เบิกรถถังนะเบิกรถถังนะ ลอตเตอรี่นะครับตั้งแต่ พรุ่งนี้เนี่ยได้เป็นคนโบกรถแน่นอนบัตรที่นี่ น่าจะเอาว่าอยู่ละคนมาเนี่ย
โอ้
เพราะเจ็บท้องได้มือนี่
อยู่น้ำกันทุกมือคือว่าสกิปนะวะ
เฮ้ย
คุยได้เลยอ่ะ
ไม่อยากว่าน้ำคนรวยเลย
ใครอยู่ห่างบ่ถึงนั่นหรอก
ล่าออกซะนะ เออ
งวด
สองงวดอย่างนั้นสองแสนเป็นออกอยู่เด้อ
งวดหน้าสองแสนคืน
แห่บ่ครับเออเขาต้องมีแห่ตัวนี้
เออว่ะรถแห่
เอากองเงา อ๋อ ไอ้แห่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดมืออีกเดือนหนึ่งแล้วครับแล้วอยากได้ตรงกับวันไหน
เฮียกองยาวอีก
บอก ตรงเสาร์อาทิตย์ว่าจันหรือจังไหน
งานสร้างอีกแล้ว
โอ้ดีใจมากเลยนะครับบี้บี้ดีใจกับบี้บี้ทุกท่านนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันประชุมกันก่อนนะครับเด้อจะไม่แย่น้ำกันนะครับเนาะเลขตัวนี้ยังหลายซี่คู่หามตัดออกเขาหลุดเอารถนะครับเช่นว่านานี่แปดเนี่ยเขากับไล่เลยแปดแต่ว่ากันแน่ๆก็ขึ้นว่าแปดเก้านะครับแปดเก้าแปดหกมูนี่เขาเพื่อไว้ก่อน โอ้ยกำลังคิดเก็บทองไปไหนเวลาเลขเขาเจ็บทองอีกแล้ว กอาจารย์ป่วยตั้งแต่ปีใหม่เท่าเลยนี่ครับเมื่อคืนนี่ความดันเฮ้ยเฮ้ยจำความดันผมได้ไหมหนึ่งสี่เก้าทับเจ็ดเก้าไงเก้าเจ็ดไงเฮ้ย
เจ็ดสิบเก้า
ผมโพสลงเฟซด้วยนะครับผมโพสลงเฟซด้วยผมเปิด ผมโพสลงเฟซด้วย
ความดันเก้าเจ็ด
ครับอ้าวเดี๋ยวจะว่ากี่ตัว โอ้ยเน็ตกากาครับพี่น้อง ตัวจับกะค่ะ คนมาสองมือนี่ไง อ่ะวันก่อนผมโพสว่าอะไร
เฮ้ยจะมองไม่เห็น
โอ้ยนี่
ความดัน
อ่ะ
ความดัน
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับอ่า กดถูกใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อใครที่ดูอยู่กดถูกใจ YouTube ให้ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับสนับสนุนแอดมินได้นะครับ
ไม่ไม่มันเป็นฟิล์มกันเสือกเราต้องอ่านทีละคน
สนับสนุนช่องแอดมินได้นะพี่ๆครับ
เดี๋ยวผมแคปรูปนี้ส่งลงกลุ่มให้นะครับผมโพสต์เฟซมือวานนี่ว่าตอนแรกว่าจะพักร่างกายแย่ความดันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ดเลยทีเดียวนะแต่ลูกศิษย์มาเยอะกำลังจะฝืนลงไปรับ อันประกาศเด้อครับเด้อคนเบิ่งสองหมื่นเมื่อคืนมีสำนักต่างๆนะครับผมประกาศซื้อไปเลยบอกว่าจะเก้าอาจารย์น็อตบ่มาแน่นอนขันมาให้เหยียบปากเดี๋ยวไปเหยียบเด้อขอโทษเด้อเจ้าบอกให้เหยียบเนาะเก้ามาสองตัวเด้อพี่น้องนะครับถ้าจะให้หวยจริงๆอ่ะสำนักอื่นๆไม่ต้องมาแข่งกันครับเราทำเพื่อลูกศิษย์ให้ไปอย่ามาขิงกันนะครับเนาะอันนี้มันระดับประเทศ เออเนี่ย งวดนี้คุยได้พี่น้องเอองวดว่าเขาข่อยก็ว่ากล้าคุยกัน ฮะ
ฝากไปยังเนี่ย
งวดหน้านะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
เอาเอายกผิดแปดนะ
ก็ แปดนะครับแปดแล้วก็น่าจะเน้นไปเราผมขอเลขอาจารย์บอลมาหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้ผมขอเจ็ดจากอาจารย์บอลผมก็เลยให้เจ็ดเก้ามาอาจารย์บอลบอกว่าเก้าผมก็เลยถามว่าชัวร์นะชัวร์ก็เลยเอาเป็นแปดเก้าเม็ดเดียวไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกพรุ่งนี้ดูก่อนว่าเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะแปดเก้านะงวดนี้ไปดูย้อนหลังได้ก่อนเลขจะออกบนเนี่ยผมบอกอาจารย์บอลว่าเจ็ดเก้ามาบนเนาะ
ขามหวานก็จะหลาย หืม ขามหวาน
คือหมอนี่ไม่อยากได้เจ็ดเก้านะผมก็เลยเออ
โอ้ยหลายเรื่อง เป็นเบาหวานอีกแล้ว
เมื่อคืนก็ไล่สดนะคนดูย้อนหลังนี่เป็นล้านนะครับเนาะเออ เออแกล้งโบแดงข่อยเงียบแต่เนาะ
โบแดงขายหวย โบแดงน่าจะไม่พอนะครับต้องไปหาเพิ่มมันโบครบคนไหม
เออ
โบแดงของของพี่แอ้ของพี่แอ้ได้ละ
โอ้เรียนเก้าหนึ่งหลายบ่
เดี๋ยวของพี่
เรียกรถบ่เก้าหนึ่ง
กุ้งได้เท่าไหร่ กุ้งได้เท่าไหร่
โอ้ย
สะดุดจ้า
นะครับว่าต้องเสียใจเบื้องหน้าอาจารย์รวดอาจารย์กับเก้าหนึ่งกับเก้าสองหลายขึ้นกัน
เน็ตบ่ดีแม่
เหมือนกันเหมือนกันเก้าสองร้อยกว่าใบ
เออ เออเก้าสองผมสองร้อยพี่หรอเฮ้ยหาเอ้ย ตากับว่าเป็นยัง ปูไห่อยู่นะครับเนาะก็ดีใจที่เลขเขาอยู่นะครับกับมาสองตัว ผมดักเก้าเก้าไว้แล้วนะเห็นไหมเก้าก็ยังมาสองตัวนะครับดีแล้วแล้วปูเด้อก่อยฮักเจ้าไหล
มาวันนี้เราก็จะวิ่งเก้ารอบ
บักขามหวานกับกับโบแดงเก้ามือ
โบแดงอีกเก้าวัน
โบแดงเก้าวันบักขามหวานจักบ่นอย่างเนี้ยถอดเสื้อแรงก็ยังถอดย้ำค้นเมื่อผุนเดี๋ยว
บ่แม่นสิได้ไปเบิ่งหนังนำบอลบ่ดีนี่
ว่าเบิ่งเบิ่งไปกับเบิ่ง
เออแม่น แม่นบ่ให้เพิ่นนั่นติแต่เพิ่นถืออะ
โอ้ถ้าใครไม่ถูกก็
บ่บนอันบอกไอ้น็อตว่าถ้าเลขไทยเขางวดนี้เจ็ดเก้าบอลสิจ้างหนังมาฉาย
ยังว่านะไม่ถูกหมายนะ เออไม่ถูกไม่ถูก
อ๋อๆนั่นล่ะก็ก็มีคนคือกันเด้
โอ้เจ็บท้อง
ฮะ
มีคน
แต่นู่นแหละ
อ่าเอาหนังมากัน
ถ้าบน
แม่นเพิ่นก็บ่นหนังคือกัน
แม่น
แต่ว่าจำ
ไอ้น็อตขึ้นนี่
เออ
จำคลิปพี่อ๋อถ่ายพี่แอ้พี่แอ้บอกว่าวิ่งสามแสน
ไอ้น็อตแล้วว่าเดี๋ยวไอ้กูไปเบิ่งนำมาซั่น
ๆอา
ไอ้พวกดราม่าไปด่าแกเยอะเลยตอนนั้นผมก็ไปด่ากลับนะครับเป็นไดไปนี่น้ำดามันขึ้นก่อนมือแรงเนี่ยเนี่ยเจื้อว่ะ
วันนั้น วันนั้นสัมภาษณ์พี่แอ้
สะดุดค่ะอาจารย์เป็นกับเน็ตนะครับเป็นกับเน็ตนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยจะไม่เฮียน้ำกันนะครับเด้อถ้าว่างเด้อครับ
มาแห่นะครับได้แห่แน่นอนนะครับ
โอ้ได้ครับได้ครับมากครับ มามา นั่ง